มาทำบุญวัดหลวงพ่อรุ่งชีวิตกลับไปท่านก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็สำเร็จสุขสมหวังปรารถนาทุกประการแต่มาในวันนี้ ก็อย่าเพิ่งไปจับจ่ายใช้สอยกันนะ แกนของบารมีกันก่อน ทางวัดได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนทองเอาไว้บริเวณด้านในศาลาทรงไทยไว้รองรับต้อนรับสาธุชนทุกท่านนะครับวันนี้วันดีวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์สิ้นเดือน ก็พ่อแม่พี่น้องนะครับหลั่งไหลกันมายังสถานลานบุญกันอย่างเนืองแน่น
เป็นแรงศรัทธาให้พุทธศาสนิกชน ได้เดินทางมาทำบุญปิดทองกราบสักการะองค์หลวงพ่อรุ่ง
ขอประชาสัมพันธ์สำหรับ เลื่อนรถอีกแล้วนะฮะวันนี้
นะครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานของจังหวัดสมุทรสาคร ที่สุดยิ่งใหญ่สุดตระการตากันเลยไม่มีอีกแล้วนะครับที่นี่ที่เดียวครั้งหนึ่งต้องเดินทางมาไหว้หลวงพ่อรุ่ง มาทำบุญวัดหลวงพ่อรุ่งชีวิตกลับไปท่านก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็สำเร็จสุขสมหวังปรารถนาทุกประการแต่มาในวันนี้ ก็อย่าเพิ่งไปจับจ่ายใช้สอยกันนะ แกนของบารมีกันก่อน ทางวัดได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนทองเอาไว้บริเวณด้านในศาลาทรงไทย แต่ท่านบอกสมุทรสาคร ที่สุดยิ่งใหญ่สุดตระการตากันเลย ไม่มีอีกแล้วนะครับที่นี่ที่เดียวครั้งหนึ่งต้องเดินทางมาไหว้หลวงพ่อรุ่ง มาทำบุญวัดหลวงพ่อรุ่งชีวิตกลับไปท่านก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็สำเร็จสุขสมหวังปรารถนาทุกประการแต่มาในวันนี้ ก็อย่าเพิ่งไปจับจ่ายใช้สอยกันนะ แกนของบารมีกันก่อน ทางวัดได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนทองเอาไว้บริเวณด้านในศาลาทรงไทย แต่ท่านบอกว่าวันนี้ไม่เป็นไรมาดูลาดลาวก่อนยังมีเวลาอีกจะต้อนรับสาธุชนทุกท่านนะครับวันนี้วันดีวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์สิ้นเดือน ก็พ่อแม่พี่น้องนะครับหลั่งไหลกันมายังสถานลานบุญกันอย่างเนืองแน่น ขอประชาสัมพันธ์สำหรับ เลื่อนรถอีกแล้วนะฮะวันนี้ หมายเลขทะเบียนยอยักษ์มม้า แปดสองเก้าห้ากรุงเทพมหานครอีซูซุสีเขียว นะแปดสองเก้าห้าท่านไปจอดในเต็นท์อยู่กองอำนวยการของเจ้าหน้าที่ชลบ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคัน หมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจาน แปดศูนย์ห้าเจ็ดจังหวัดนครปฐม นะครับมิตซูบิชิไททัน ซึ่งจอดอยู่บริเวณในเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ เขาจะได้